เลือกน้ำมันปลายังไงให้คุ้มค่าชะลอวัยและอายุยืนมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ใครจะกินน้ำมันปลาเพื่อบำรุงสุขภาพนะครับอย่าเลือกแบบนี้นะฮะไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินฟรี หรือกินไม่ถึงโดส หรืออาจจะจ่ายไปแล้วได้รับสารพิษเข้ามานะครับอันดับแรกเลยคืออ่านฉลากก่อนนะครับว่าน้ำมันปลาที่คุณกำลังจะซื้ออยู่ มันคือน้ำมันปลา หรือคือน้ำมันตับปลาเพราะ2อย่างนี้คนละอย่างนะครับน้ำมันปลาสกัดมาจากปลา ส่วนน้ำมันตับปลาสกัดมาจากตับปลา เราอยากได้น้ำมันปลานะครับและให้เช็คข้อที่2นะครับก็คืออ่านฉลากด้วยว่า1 softgel เนี่ยให้กรดไขมันโอเมก้า3เท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะครับน้ำมันปลาหรือ fish oil 1 softgel เนี่ยอันใหญ่ๆนะฮะจะมีปริมาณไขมันอยู่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัม แต่จะมีโอเมก้า3อยู่แค่ 300 มิลลิกรัมเท่านั้น ซึ่งตัวที่เราอยากกินเนี่ยไม่ใช่น้ำมันปลา ตัวที่เราอยากได้เนี่ยคือโอเมก้า3ซึ่งโอเมก้า3หลักๆนะครับแบ่งเป็น 2 ตัวก็คือ EPA กับ DHA ซึ่งเราอยากได้ไอ้เจ้า EPA กับ DHA นี่แหละครับให้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับดังนั้นให้เช็คข้อที่3นะครับว่า Fish Oil 1 Soft Gel มี EPA กี่มิลลิกรัม และมี DHA กี่มิลลิกรัม ส่วนตัวผมแนะนำให้1 Soft Gel ควรจะต้องมีทั้ง EPA และ DHA นะครับมารวมกันอย่างน้อย 60% ขึ้นไป ยิ่ง 70 หรือ 80% ได้ก็จะยิ่งดี แต่มันก็จะราคายิ่งสูงมากขึ้น แล้วให้เพื่อนๆดูข้อที่ 4 ด้วยนะครับว่าแหล่งปลาที่เขานำมาใช้ใน Fish Oil เนี่ยมันคือปลาตัวเล็กหรือปลาตัวใหญ่ เราอยากได้ Fish Oil ที่สกัดมาจากปลาตัวเล็กๆ อย่างเช่นแองโชวีมัคเคเรลและปลาตัวเล็กตัวน้อยเพื่อนๆอ่านแหล่งของปลาได้เลยนะครับว่าปลาอะไรจากแหล่งไหนนะครับไม่ใช่เป็นปลาตัวใหญ่ๆ เราไม่เอาเพราะเราจะเสี่ยงได้รับโลหะหนักนะครับโลหะหนักในที่นี้พูดถึงสารพิษ ดังนั้นเช็คตาม4ข้อนี้แล้วให้ทำข้อที่ 5 ก็คือกินได้ถูกโดสด้วย น้ำมันปลาต้องดูด้วยว่าเรามีข้อควรระวังอะไรไหมอย่างเช่น เรากินยาละลายลิ่มเลือดนะครับไม่ใช่ต้านเกล็ดเลือดนะครับไม่ใช่แอสไพริน clopidogrel นะครับละลายลิ่มเลือดในที่นี้คือวอร์ฟารินหรือคุณควรจะถามคุณหมอเพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเพื่อนๆกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ไหมถ้าคุณมียาวอร์ฟารินเนี่ยควรจะต้องกินโอเมก้า3หรือน้ำมันปลาอย่างระมัดระวังนะครับเพราะโอเมก้า3มันมีฤทธิ์เสริมการละลายลิ่มเลือดซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในคนปกตินะครับเพราะมันจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจขาดเลือดได้ แต่ในคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว มันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กัน ดังนั้นเช็คก่อนว่าคุณกินยาอะไรนะครับข้อที่6นะครับพอซื้อโอเมก้า3มาแล้วเนี่ยอย่าลืมเก็บในตู้เย็น หรืออย่าให้โดนแสงแดดด้วยนะครับเพราะกรดโอเมก้า3ถ้ามันอยู่ในขวดที่ไม่ทึบแสงหรือขวดใสๆแล้วคุณเอาไว้ตากแดดหรือเอาไว้บริเวณหน้าต่างเนี่ยแดดมันจะ oxidize ทำให้โอเมก้า3นั้นสูญเสียคุณภาพนะครับไปเช็คกันดูนะครับ6ข้อนี้จะทำให้เพื่อนๆซื้อน้ำมันปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาดและสุขภาพยอดเยี่ยมครับใครอยากได้ความรู้เพิ่มเรื่องโอเมก้า3สามารถขอรับสูตรได้นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ว่าโอเมก้า3แต่อย่างไรก็ตามนะครับโอเมก้า3ไม่ใช่การกินเพื่อป้องกันโรคใดๆนะครับมันเป็นเพียงตัวเสริม การกินอาหารที่ถูกต้องตามสูตรเหรียญทองหรืออาหารต้นสายของผมนี่สำคัญมากๆ การออกกำลังกาย การนอนหลับให้ดี แล้วก็ที่สำคัญนะครับการลดสารพิษเข้ามาในร่างกาย ทุกปัจจัยจะทำให้คุณอายุยืน ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ช่วยกันแชร์ให้คนไทยไม่ซื้อ fish oil แบบผิดๆนะครับเพราะไม่งั้นเสียเงินฟรีอาจจะได้รับสารพิษเข้ามาอีกด้วย